ได็กยิน uhm คักอยู่บอฮัลโหลฮัด้ยินคักอยู่บอเทสเทสเดี๋ยวลองลองไหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะลองไหม่ก่อนแป๊บหนึ่งใช่แตม่ลงวันที่สิบสามแล้วเนาะวันนี้นะวันที่สิบสามมันประหัตละ đi nhìn một mươi mũ cái đang đây thì anh điều sao mây cái đây đểo xay con nó xay mây nóng cành con gì đó มันเหลื่อมเนาะได้ยูได้ยูนอกค้อมพิซโกตนะนอกค้อมพิซโกตแต่ว่ามันถือว่าปลอดภัยของชาเอินเดายเลยโค้ดเราแค่สวัสดิเขตสบายดีเจ้าข้าพเจ้าซื้อเท้าซีคูนแสงมณีเนาะหรือว่าเท้าตีโคลาวราเจ้าวานิดาลาสวงซื้อหลิงซื้อแลสเนาะ อ่าโอ้ยสมหัสแทงกับไมค์นี่เด้เนาะเจ้าอ่ามื้อนี้แม่นเฮาจะมาแนะนํารุ่นโหลดเป็นรุ่นโลดเฮ็ดร้อยเนาะเฮดร้อยเป็นของยี่ห้อของฮุนไดหน่อยเนาะเป็นยี่ห้อแบบว่าคนต้องการของลูกค้าเฮาชื่อว่าหลายเนาะตัวนี้เนาะแม่นแล้วก็เป็นโหลดบรรถุกที่ว่าเพราะค้าซ่อล้ายหรือว่าโรงจักโรงงานเพิ่นนิยมสมสอบใช้เนาะอ้ายตัวนี้เนาะเจ้าอ่าก่อนอื่นหมดเนาะน้องจะมาขอ แจ้งที่ตั้งน,นายเนาะที่ตั้งนี่แมนบ้านหัวเมืองใต้เนาะเมืองไกรซอนพวิหารแขวงสวรรค์นนเขตเนาะหรือว่าถาวรลูกค้าบุหูแจักบ้านเก็ไอ้เนาะแมนหายเหตุอะไรก็ไอ้น้นองกับโบเจอเข้ามาทนะ่านคินทั้งขางตลาดสวรรค์ไซเนะาะทั้งขางตลาดสวรรค์ไซหรือตลาดใหญ่เฮาแมนเห็นได้สัดเจนแมนตึกสามสั้นเนาะของโคลาวเคเนาะจะมีป้ายเกียร์ฮุนไดมิตซูบิชิบีเอ็มดับเบิลยูหรือเปป้ Care, ายโคลาวเคเฮาเนาะจะติดกับ ธนาคารอินดูจีนเจ้าเพราะว่าตัวนี้เพราะว่าบางทีลูกค้าที่เป็นอยู่เขตนอกเนาะเพิ่นเจ้าบ่ฮง้ว่าเออบ้านหัมเมองใต้นี่อยู่ใจนอะมีแต่ว่าให้ลูกค้าเว้ามาเลยว่าเออตัวนี้แมนอยู่ลังตลาดสวรรค์ใจนาะตลาดใหญ่ของเฮาเนาะตลาดใหญ่เลยเมนเขาจะอยู่ด้านหลัางเลยถ้าว่าลูกค้าคนใดบ่เข้าใจหรือว่าลูกค้าจะส่งหาเฮ้าหรือว่าโทรหาเฮ้าก็ได้เพราะว่าเฟสตัวนี้แมนเขาจะนับเบอร์เฮ้า สองไอ้น้องซุ้มฮาวุบาอยู่ทางลุ่มเลยอ๋อเบอร์ฮ้าโอ้ยแจกผู้บาวอีกแล้วเอ่อจ็ดสามโตหกแปดสามสี่หาส่วนเบอร์ข้าพเจ้าแมนเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ้าเข้ามาถามหาหรือว่าโทรหาติดต่อได้ทั้งว่าโทรเราเบอร์แอปเจ้าเจ้า สีห้องไอ่ง่ายไอตีเดินไโกลาวเจ้าแล้วก็ซื้อแรดเนาะต่อมานีแมนเฮาจะมาว่าเรื่องของแจกของแถมเนาะคือสมมุติว่าถ้าลูกค้าเข้ามานี่เฮาจะเห็นในไอไอมันจึงได้แบบง่ายๆลูกค้าสามารถเข้ามาชมไล่สดของเฮาเนาะหลังจากเบอ่งไล่สดของเฮาแล้วกดไลค์กดแชร์สามแชร์เนาะเฮาจะมีของแจกให้ก็คือแมน ah สงสง ของโคลาวแคร์ของพวกเฮาเนาะและกามีบิ๊กของโคลาวนนาเจ้าบิ๊กโคลาวแคร์เจ้าเขาจะมีสองยางให้เจ้ามือนี้หรือว่า่นว่าถึอใจเนี่กระิแถมเติมอีเจ้าโดยจะความํายงานเลยเจ้ามีแต่กคกติกาก็คือกดรไล่เนาะรายกากดแชร์3ามแชร์ให้พวกเฮาพวกเขาจะแจกให้เลยมันเขามาเอาหลังจากไล่ซดนี้แล้วเจ้าเจ้าโดย ต่อไปนอแม่เฮาจะมาว้าถึงเรื่องคุณภาพออปชั่และกาโปโมชั่นทว่าเฮามีมาใหาแ้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเคือรุ่นโหลดเฮ็ดร้อยของเฮานี่เป็นรุ่นหลดที่ทางบริษัทหรือว่าเป็นแม่ค้าซาวคาที่ว่านําใช้บบว่าหลากหลายและกาเป็นที่วันที่นิยมชมช,มชอบคือนองนี่อมรับเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าคักและกาทนบุกบืน คือแบบนอกเอง,เองนี่แหละน้อยนอ <c oughs> าะรุ่นคล้ายดีแอนดับเจ้าค้ายดีอันดับหนึ่ง <c oughs> บนัง <c oughs> บนนีน้เป็นหลดเป็นเป็นหลดยอดน,นิยมไปแล้วเนาะ <c oughs> ส่วนเวลาหลดที่น้ำใส้นอกเมืองกับส่วนรายก็จะเป็นเฮ็ดลอ่อยเฮ็ดลอยเนาะเฮ็ดอยนี่แมนึ้นสื่อหลายในปัจจุบันนี้เนาะแหละทางห้านน้อยห้านใหญ่ก็สามารถส่อมแปลงได,ได้แบบง่ายๆเพราะว่าปัจจุบันนี้เขาจะนําเขาเพียงแต่เป็นระบบธรรมดาเนาะจะบุกน้ำก็ได้เจ้า ก็คือรุ่นระบบไฟถ้าระบบไฟถ้าบุกหน้ากับหานหานเขตนอกๆจะส่อมแป้งได้ได้ยากแน่เจ้าเจ้าแม่แล้วโดยบัดนี้เขาจะมาว่าถึงราคาเนาะคือราคาโหลดของเฮานี่จะมีอยู่2ราคาแต่ว่ามื่อนี่เหม่นเขาเอามาราคา1ก่อนจะเป็นอาเพดรลอยแคปเนาะส่งราคาของเฮานี่จะเม่นราคา2ซเอส 8, คือโปรโมชั่นของช่วงนี้ของเฮานี่ถือว่าตอนหับหนาโฟนคักอารีเนาะมีโซลูชัให้สองทะเรียญเหลือ18บพาร์เอ้ยมเมนอยาจะอยากลุกให้ลูกค้าอีกแล้ว,วตัวสิบแปดนีส่สำหรับลูกค้าที่ว่าหนาหักเขามาเนาะราคาของตัวจริงนี่จะเป็น19บเกพันหาร้อยคือปัจจุบันนี้ถขาว่าลูกค้าเขาจะได้ไป้ายเลี้ยงออกซื้อลูกค้าแมนโปรโมชั่นของเฮาจ่ายเซาเปอร์เซ็นเนี่ยบอกไอ้ชือว่านักอารีเลยได้ไป้ายเลี้ยงออกซื้อลูกค้าเนาะนักดิเมนโปรโมชั่นที่นัก น้องเองโดยและต่อมาเนาะคือของแถมบาบนี้ของแถมกันนัดอีกของแถมมันจะเป็นตู้เย็นและกาอายังก็อายหากับโบจื้อแมนของแถมหอก็คือหนึ่งมาเนาะเขาจะแถมผ่าปูพื้นเนาะหนึ่งสุดเจ้าสองมาก็คือประกันภัยเนาะสั้นสามหนึ่งปีเจ้าแลวการสามมาเขาจะแถมตู้เย็นหนึ่งเครื่องเจ็ดจุดสี่คิวมานอกจาก ของแถมแล้วเขายังมีฮับประกันตโตรถตั้งหาปีเจ้าหาปีหรือ1 0 0 0 0แกิโลเมตรเนาะเขาจะหับประกันตโตรถในในรถเฮ็ดรอยของพวกเขานี้สามารถเขา่าซอมแป้งได้ของอยู่ศูนย์โคราวถูกแข็งเลยเนาะถูกสาขาเจ้าฮับประกันหาปีมีสูงกว่าอนู่นองเกงน้อยเนาะบัดนี้เนาะคือการวางดาวเนาะเขาจะมาบอกถึงการวางดาวจ่ายเซาเปอร์เซ็นเนาะมันจะได้อ่าเป็นเงินกี่เขาบอกแบบเป็นเงินกีบเขาเงาข่ายๆเลยแมน39 ล้าสนสามเซนก็ชิบพันกีบเนาะถือเดือนหนึ่งนี่ราคาหนาหักเลยแมนสองล้านเจ็ดเซนสามสิบเจ็ดพัดนกีเมนผ่อนยงาแปดปีดอกเบี้ยแมนต่ำอลีลีแมนศูนย์จุดหกสิบเก้าแต่ตัวนี้แมนเท่าบริกรรําหนดว่าจะให้ลูกค้าจ่ายแปดปีเนาะแต่ว่าระยะการผ่อนของเฮานี่มีตั้งแต่หนึ่งปีหาระยะแปดปีลูกค้าสาามรถเลือกได้เนาะได้ตัวนี้อิงตามแพงของลูกค้าเลยเนาะต่อไปแมนเฮาจะมาให้อายคนหล่อของเฮา ออปชั่นเนาะออปชั่นหูบทรงนี่ให้อ้ายเฮานี่แนะนำเลยเพราะว่าตัวนี้แม่นอ้ายเฮานี่คุณรอเก่งสะพอตัวนี้เลยได้เลยเจ้าได้เลยเนาะก็คืออ่าเพิ่นจ่ายเมื่อกี้นี่น้องเพิ่นว่าจ่าย20%เนาะจ่าย20%ขึ้นไปนะเฮาจะสามารถออกป้ายเหลืองให้ได้เลยเจ้าอ่าข้อที่2ก็คือบ่มีผู้ค้ำประกันนี่เนาะมีแต่ผู้ซื้อคนเดียวจ่ายเข้ามาจ่ายแล้วก็แลนเอกสารผู้เดียวได้เลยเจ้าบ่มีผู้ค้ำประกันอีกเนาะเจ้าแม่อ้าย เพิ่งแข็งนระฮนากรนะฮ่ะเดี๋ยวน้องเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะนายให้อ่านบอกออปชันหลุดแล้วเลยไอ้ไปนออ้อกจะมามให้อาจิอ่าเฮาแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะแจ้งอีกเทื่อนึงในกติกาในการหล่นเกมของพวงเฮาที่จะมาแจากของนนะรางวัลเนาะส่งงามๆไอ้ลายกาจะมีสาวงามของโคราเคเฮาหมอบให้เนะ<อ><ม>าะเข้ามาถามหาได้เลยเนาะน้องแรดหรือน้องวานิดาได้เจ้าโปรโสดประจำโซลูมเจ้าเฮานี่ปรโสดแล้วกฎกติกาวันใดๆหน่เจ้า กดไลค์สามแซ่กดไลค์สามแซ่แซแให้ไปเลยหรือว่าแคปแคปให้่เฮาลส่งหาเพจเฮาส่วนโตแล้เขา,มาเมาได้เลยปะแน่นเขาเมาได้เลยมือนีเลยนเนาะได้มือนีเลยแล้วคันสมมติว่าลูกค้าเพื่อนบ่สะดวกเบิ่งในตอนนี้เนาะ,ะเพื่อนไปเบิ่งย้อนหลังแล้วเข่ามาถามฮาว่ะเออมีไอ้น้องสองเฮานี่ไล์ไลฟ์ซดยูแอ <ก S 1> อดี็ก่ดี<ก> เพราะว่าเขาแจกไปบูมๆเลยแจกพิลึกแฮะเอาในช่วงอันโควิดเนี่ยนาะช่วงกักโตัวเนี่ยบางเทอทุกคนกับออกไปใช้โบได้ไปใช้ยากกับเขามาเบิ่งไล่ซดเขาไล่เนาะแต่เบิ่งไล่ซดเขาแล้วเขาก็ยังมีของแจกของแถมให้อีกเจ้าแต่ว่าต้องเขามาเอาในโชว์รูมเขาด้วยเขาจะบุส่งหอนเทียนของแจกของแถมเนี่ยแต่ถามว่าผู้ใดสนใจรถของพกเฮาเนาะติดต่อทางซุ้มเฮาได้เนาะทั้งเบอร์โทรและเบอร์แอปเบอร์โทร ก็ได้เนาะเบอร์แอปก็ได้เขาจะจัดส่งโหลดให้หอดเือนหรือว่าส่วนไฟล์เอกสารเนาะสินเสือเขาจะลงไปนาลงไปนําการหาฐานหอดเงินได้เลยเจ้ามีความสะดวกละเจ้าจตางตะว่ากะใกล้หลายกะเบิ่งตามเงินใครติม่มเนาะเจ้าต่อไฟกะเฮาเดียวเฮาสิมาอธิบายความ<จ>นำไส้เนาะนำไส,นะส้ของโหลดซะเจ้าโหลดนี่จะเป็นโหลดอะฮดร้อยเนาะฮีตลอยแมนประตูแคบเจ้า แมนรรเทดเอยประตูแคบเดียวมาเห็นได้ไกลเลยก็คือโลโก้เนาะโลโก้โลโก้ของฮุนไดเฮาเนาะตัวเอชตัวเอชเงียงเนะาะหลยคนก็นเห็นก็นมันจะเป็นชุดเด่นได้เลยเนาะแล้วก็ส่วนกระจังหนากระจังหนาจะเป็นแบบบอต้านล้มเนาะแล้วก็ช่วยระบายอากาศได้ดีเจ้าตาตาหนาก็คือเป็นตาธรรมดาเนาะเพราะว่าเฮาจะเน้นเป็นระบบ ระบบธรรมดาเจ้าของของรถเฮ็ดลอยเฮานี่เน้นใส่งานเจ้าเขาจะเน้นใส่งานหลายกว่าเจ้าจะมีตาตาไฟเลี้ยวเนาะแล้วก็ตาตาเยื่อธรรมดาเจ้าแล้วก็ตาตัดหมอกเจ้าเสินเบิ่งดันถางน้ำเลยนะส่วนมาเบิ่งข้างล่อเฮาเนะเาะเฮาก็จะมีไฟ กวบงามๆเห็เนาะทั้งด้านหนาล่อลอทั้งด้านหนาจะเป็นขอบซิมหาเจ้าขอบซิมหาส่วนด้านหลังเท่ากับจะน้อยลงอีกเจ้าส่วนด้านหลังเท่าน่ะจะเป็นอ่าขอบขอบซิมสามเนาะเอาจะมาเบิ่งอ่าความยาวของตัวรถก่อนความยาวของตัวรถแมนห้าจุดหนึ่งเมตรเจ้าความยาวของตัวรถเนาะส่วนความกว้างของเท่าแมนหนึ่งจุดเจ็ดสามเมตรส่วนความกว้างของบังเท่านะความยาวของตัวถังบบดนี้เฉพาะตัวถังด้วยเจ้า แมนสองจุดหกแปดเมตรความยาวของตัวถังถังแก่เขื่องเฮาเนาะและความกว้างของตัวถังของเฮ้าลายแมน 3. อมจบอมแมนหนึ่งเมตรความกว้างของตัวรถเฮาเนาะสามารถบรรทุกแก่มาตรฐานได้1ตนเนาะแต่ว่าส่วนหลายลูกค้าก็จะแก่ประมาณตูนไปก็โอเคเจ้าบอมีปัญหาได้คือกันเจ้าแหฮงจักของพวกเฮาก็คือตัวนี้แมนโหลดเฮดลิโแห์แหงจัก 2,006cc 2 6 c c 8 0แห้งมากเจ้าส่วนแหงบิดเต็มทีได้4,000แห้งบิตเจ้าเขมาเบิ่งด้านหลังเนาะมาเบิ่งด้านหลังด้านหลังของเขาก็คือจะมีตา LED ธรรมดาเจ้าแล้ก็จุดเด่นก็คือกล้องถอยหลังเนาะจะมีกล้องถอยหลังที่แจ้งสัดเจนเจ้าส่งต่อไปฮอดจอทั้งหนาเนาะจอทั้งด้านในรถเจ้าก ส่วนลายกับโบมียังหลายเฮาจะโบเน้นออปชันเนาะเน้นการใส่งานและการราคาถือจับของรถเฮ็ดลอยของเฮามาเบิ่งทางด้านในโหลดน้ำเนาะทางด้านในทางอันตโตโหลดของพวกเฮาเนาะกาจะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบธรรมดาเนะาะโบแมนระบบไฟฟ้าเป็นเกียร์กระปุก เกียร์กระปุกหาสป,ปีดเจ้าทางในตัวรถก็คือจะมีจอเด่นๆก็คือจอ DVD เนาะเบิง่งหนังฟังเพลงได้เลยจอ DVD เฮาอ่าเป็นจอ DVD 7นิ้วเจ้าแล้วก็มีทับโลที่กว้างขวางเนาะทับโลของเฮาเดี๋ยวเฮาอ่าจะหน่อยจะเปิดให้เบิ่งก็ได้เนาะและ้วก็ส่วนส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเจ้า เป็นเบาหนัง,งแน่เจ้ากับส่วนไลกับผมมีอย่างไรจะเป็นเน้นเน้นการใช้งานเนาะรายการห้องครับที่กว้างขวางเนาะสามารถนั่งได้สามคนเจ้ารายการมีบรรทุกเครื่องในแคบเนาะก็คือประตูแคบของเฮานี่เจ้ามีบอลเซเว่นเซเวนตาเนาะบอลเซเวนตาเฮากัสามารถใส่ได้เนาะ เครื่องลิ้นเสียงของของพวกเขาก็คือ,อเป็นระบบจอสัมผัส DVD เจ้าเบิ่งนางฟังเพลงได้เนาะเจ็ดชุดซีคิวลำเถือสองอีกตัวนี้แมนดีไรเนาะระบบระบบแอร์ของพวกเขากะทันส่วนไลค์รถของหุ่นใดของพวกเขานี่เปิดเลขหนึ่งเลขสองนี่เย็นเจี๊ยบเย็นไปตลอดเลยนะเป็นเย็นไปตลอดทางการนำใส่งานของเขานะไม่เมื่อยเขามากอ่ะ สามารถขึ้นมาในรถเย็นคักได้เจ้า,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 าอ่าโอ้มีลูกค้าเขามาถามเลยเนาะลูกค้าเขามาถามเจ้าราคาราคารถแมนเซาเอพันหาร้ยเจ้ามีส่วนลดอยู่สองพันเหรียญเหลือ1 9บเกเจ้าสามารถเขามาเบิ่งโตัหลดนำได้ด้เจ้า เขาจะเน้นเป็นคุณภาพเป็นแบบว่าหูปทรงที่ว่าทนทานแมนการนํำใส่ตัวนี้การนํำใส่ของเขาถือว่าโอเคเนาะไอ้เนาะแบบว่าเวลาที่เทาแบบว่าค้าขายไปตลาดบ่อหรือว่าเป็นพวกบริษัทเนาะทีมงานบริษัทถือว่าเอาน้ำเฮานี้ไลนยในสวรรค์นาเขธนี่บริษัทหนึ่งบรูดสิกว่าขั้นผนเนาะไอ้เนาะแต่ละบริษัทเนาะบริษัทแก่เครื่องเนาะน้ำใส่หลยแต่ว่าไม่ค่าเศร้าคลายเฮาถือว่าตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยตัวนี้รุ่นนี้ ู้สึกว่าเฮาฮักแพงกันอะไรเนาะกับไมคนี Heavenly ่เนาะการกจแต่ละเดือนด้การจแต่ละเดือนจแต่ละเดือนบ่ออ คือราคาลดของเฮานี่เนาะราคาหนุ่มข้าขมะทามันราคาดาวนีเนาะราคาดาวเดือนหนึ่งใครจะเจ้งแต่วปีแมนแปดปีระยะย,า,ยาวสุดเลยคือลูกค้าบ่มีผูกค้่มเนาะลูกค้าฟังดีๆเดอโปรโมชั่นของเฮาเดนี้ถือว่าขัดอะไรเพราะว่าโปรโมชั่นของเฮาเดนี้แมนจ่าย10%โบมีผูกคั่มได้ป้ายเหลืองออกซื้อลูกค้าอีกแมนบอไอจ้าแมนแล้วเจ้าและดอกเบี้ยอีกดอกเบี้ยจะเป็น0.69%ทาวาลูกค้าว่างดาว เป็นเงินกีบเนาะเท่าไรเป็นเงินกีบให้เลยแมนสาล้าน3ามแสนเก้ิบพันกีบถือแต่ละเดือนนี่แมนถ้าเอาถือแบบพอนยาแปปีไปเลยนี่แมนสล้านเจ็ดแสนเจ็พขาว่าเจ็ดเดแปีเจ้าแมนนเจ็ดปีเลยเจ้าเปีประมาณ2อล้านเก้าแสนกว่าๆน้อยแมนแมนาว่าแปี เจาถาว่าเจ็ดปีนะแม่เจ้ารู้สึกว่าอยากลงเจ็ดกับแปดนี่แหละแต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกเอาแต่ละปีได้ตัวนี้นับตั้งแต่หนึ่งปีห้าแปดปี พวกเฮาแมนให้าหหาการบริการทุกอย่างเขาเพียงแต่ว่าลูกค้าโทรเข่ามาหาพวกเฮาเบอร์ไอ้ในใดเกาะน้องกับบุจื้อเรอ่าเบอร์ข้าพเจ้าเท่าตีเนาะอ่าก็คือ7712 7789เจ้าเจ้าและเบอร์ของเฮาแมน73็ดสามตัวหกหาหรือถ้าว่าโทรหาพวกเฮาสองคนบ่ได้แมนโทรเข่าเบอร์ศูนย์ของขายโค้กเล้าแครสวาาเเัสดิ์อคิเฮาเลยเนาะเบอร์แมนศูนย์สี่หนึ่งสองหกศเนาะหรือว่า402 403ก็ได้ ส่วนชิ้นเสื้อเขาได้มีจักชิ้นเสื้อจ้าชิ้นเสื้อมีสามชิ้นเสื้อเนาะถึงว่าลูกค้านี่จะเป็นพนักงานหรือว่าแม่ค้าเศร้าขายนี่แม่ลูกค้าสามารถเลือกชิ้นเสื้อเขาได้เลยชิ้นเสื้อเขาแมนแมนได้หมทุกอาชีพเนาะแมนแต่ว่าการบางดาวนี่ค้าแมนเศร้าเปอร์เซ็นต์นี่แมนโบมีขู่คำเลยออกซื้อลูกค้าคนเดียวถือว่าจบเนาะก็ชิ้นเสื้อของเขานี่จะมีชิ้นเสื้อไอบีเนาะเป็นธนาคารแล้วก็เป็นชิ้นเสื้อแล้วชิ้นเสื้อที่สองแมนกรุงศรี สินเสือที่สามแมน b ีจีบีเนาะตัวนี้ไอบี IB, ก็คือธนาคารอินดูจีนเนาะจ้า,าบางบางคนก็นเออเห่นบอกขอใจเนาะแมนแมนแมนอ่บาบัดนี้นอก,นอกจาะจะมาสรุปอีกหอบหนึงอยากมาย่ำให้ลูกค้าอีกหอบหนึงเพื่อว่าบางคนที่ว่าเขามาซ่าเนาะคือสถานตีตั้ง,งของเฮานี่แมน บ้านหัวเมืองใต้เมืองไกลซ้อนพรมิหารแขวงสวรรณเขตหรือด้านหลังตลาดสวันไซน้อยเนาะเจ้าติดกับตลาดสรวันไซเลยเจ้าหรือว่าหนาห้องเฮียนจองแก้วเจ้า,จาอยู่บ้านหัวเมืองใต้เจ้าเน่หรือว่าถาวารุคา่าโบฮู้เส้นข้างที่เขามาหาพวกเฮานาะสาม,มารถโทรหาน้องก็ได้หรือว่าไอ้ก็ได้พวกเฮาจะไปหาหอดสถานที่ที่ว่าลูกค้ามาจอดงั่นโดยแล้วก็ต่อมาเนาะของแถมของเฮานี่แม่เฮายังแถมปกติเลยถาว,วา่าลูกค่ากดไส้สามแซ่เนาะสามแซ่และแคป ส่งมาหาเฟซของเฮาแม่นจูเฮาจะแจกกระเป๋าหรือว่าบิ๊กงามๆที่ว่าน้องได้ซื้อมานี่แม่นบอกไอ้เจ้าโดยและเป๋าบ,บิ๊กตัวน,นี้นกระเป๋าโคราชแค่ด้วเจ้าโดยบิ๊กตัวน,นี้เหมืนเครื่องเรื่องเลเจ้า<ม>บุ๊บืนเจ้าค <c oughs> ืออ่าออปชั่นโหลดหรือว่าโปรโมชัน่นนีถ้าวบ,บอลลุค้าคุณไหนบ่เข้าใจเนาะแม่นให้พ่อพันธะให้ายเฮาได้เลยเนาะเจ้าของแถมแน่ยแจกของแถมแจ้งของแถมให้ลูกค,ค้าฟังอีกบาดน,นึงเนาะของแถมของรถมีหยังไงเนาะ ของแถมบอใหญ่สุดแม่นตู้เย็นเนาะตู้เย็นเทท<ล>คิว<า>สองสั้นแล้วก็ประกันภัยประกันภัยจัก<ด>ปีประกันภัยจักปีหนึ่งปีนะในใจอยากหายสามปีพอเลยไอ<า>แต่ว่าโปรโมชั่นของเพื่นแบรนดหายสั้นสามปีหนึ่งปีเนาะแล้วก็รหาประกันหาปีเจาะหาประกันโตลดถ,ถึงหาปีเจ้าโดยแล้วกา ครับประกันตัวโหหาปีหรือ1 0 0 0 0แสนกิโลเมตรเดียเจ้ารายก็เฮายังมีผ่าปูพื้นให้อีกเนาะแม่ผ่าปูพื้นสุดใหญ่เลยเจ้าแล้วซื้อช่วงนี้เนาะถามมาซื้อในช่วงนี้เฮาจะแถมกันหนอกของรถจักรเฮาให้อีกเฮายังมีกันหนอกของรถจักรเฮาแถมให้อีกเจ้าพิเศษเด้อตัวนี้ตัวนี้าจะแถมเองตัวนี้แมนอยากแถมให้เองน้ำแน่เจ้าโดยข้าโบเมต้าผู้สาวนี่ย่านเป็นสองอันสามเจ้าผู้สาวให้สามด้วยโดยเอ่อคือสุดท้ายนี่เนาะน้องกระหยาก ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่ามือนี้แมนเขาจะได้ใส่แนวกันแม็กเนะาะเพราะว่าช่วงนี้มันแม่พนหยาดโควิดน้อยเนาะได้ว,ว่าเราต้องเป็นห่วงพนักง,งานทุกคนที่เขาในนี่แมนจะเขาซักวัคซีนเบิดแล้วหรือว่าถาวาลูกค่าคนใดเขามาเนาะเขาจะมีเจลล้างมือหรือว่าผ้าอัดปากแมนเขาแจกให้ฟรีเลยตัวนี้นะเพราะว่าพนักง,งานของเขาแมนซักเบิดแล้ว ลูกข่าว่าลูกค้าย่านหรือว่าไอ้ซังแมนเขามาหาเหาหล่างเมื่อก่อนก็นได้หรือว่าใส่ผ้าอัดปากเขามาแมนกูเหายินดีตอนหับทุกทานตัวนี้น่ะ้วก็พ<ร>นักงานทุกคนอยู่ในนี้แมนได้ซักวัคซีนเมื่อลเด้อขอขอแจ้งเตือนเจ้า <c oughs> ในการซัก,กวัคซีน,นมนก็ช่วยได้หลายเนาะถึงอาจะจ่าบอช่วยได้รอยเอร์เนาะแต่ก่ายังสามารถช่วยป้องกันได้ก่ได้หลายเติบเจ้าในในอีกระดับหนึ่งเนาะทัดตามทางการเพิ่นแจ้งมาแหละ ทางพวกเฮากะบอ่บอบ่อมันกะป้องกันบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกแต่กะใาหา้ความอุ่นใจนกับลูกค้าได้เนาะ,นะในในเวลาที่ลูกค้าเขามาสมหลดของพวกเฮาเนะกะจะเว้นระยะห่างกันประมาณหนึ่งเมตรหรือสองเมตรเนาะหนึ่งเมตรฮาสองเมตรขึ้นไปส่วนเจ้าส่วนลูกค้าเขามาเข้าก็มีผ่าปิดปากให้เนาะผ่าปิดปากปากิดดังกับเจลลวาลังมือก่อนเนาะส่วนเวลาที่ เบิ่งรหลดเขากะจะแนะนน้ำโหลดแบบห่างๆเนาะหากันแบบห่างๆไว้ก่อนช่วงนี้เจ้าในอ่าเขาจะมีสถานที่ของเขาที่งามๆสะอาดและก็เย็นเนาะจะมีน้ำต้นต้นหับเขามาลูกค่าในเวลาที่ลูกค้าเขามาเนาะมีผู้บบารอรอผู้สาวงามๆคือแบบนี้เนาะเจ้าเลือกลมน้ำได้หรือว่าอยากลมน้ำผู้ไดกะเลือกได้เนาะเจ้าหรือว่าแนวไหะ โอ้ซิโก้อยากโปรโมทตัวเองไลฟ์กาหลุดตอนนี้นะโดยถ้าว่าลูกค้าคนใดเนาะอยากเข่ามาเลายโทรหาพวกเฮาได้ทั้งสองเลยหรือว่าจะโทรเข่ามาทั้งเบอร์ของค้ายคุณลาวแคสวรรณย์เขตเฮาเนะเขา,าจะมีแอดมินหักด้จาโาโทรมาได้ เดี๋ยวเขาย้ำเบอร์ให้อีกเนาะทาวาโทรหาพวกน้องโบได้แมนศูนย์สี่หนึ่งสองหกศเนาะแล้วจะเป็น4 0 2 4 0 3ย์่นสามแมนสามารถลูกค้าโทรสามารถฮะพวกเขาทั้งสองคนได้เนาะเจ้าเบอร์ตั้งโต๊ะในแมนต้องโทรในมงราชการด้วยเจ้าเบอร์ตั้งโต๊ะส่วนเลิกมงเวียกแล้วสามารถโทรเบอร์ส่วนโตได้เนาะโทรได้สักสี่สัปดาหเลยเจ้าโทรได้สักสี่สัปดาหไอ้สีได้นอนอยู่บริษัทเนี์อ่านอนแต่ว่าชิตื่นมาหับเจ้าทาวาลูกค้าโทรมาชิตื่นมาหับให้ได้้ะกกาาาาารรรรรบิเเต็มททีี่่นหองยขแคส นะเค็เนาะสุดท้ายนี่เนาะไอ้อ่าขอให้ลูกค้าหักเลิกกอุดหนุนโคลาอไปโดนๆเนาะไอ้เนาะตัวนี้เนาะถ้าว่าอยากบกขอด้วยนะได้แม่พวกผ่านหาผักงานเขาโดยโกงได้เลยตัวนี้นะเดี๋ยวโอกาสหนาพวกเขาจะมาไลฟ์สดบอกว่าจะเป็นแต่ว่ามันถูกเนาะเขาจะมีทั้งหลดเก๋งหลดกระป๋องน้อยเนาะไอ้เนาะเลิกการหลุก่กระบ๋อง เก่งน้อยเก่งใหญ่เนาะกระบารุ่นน้อยก็มีกระบารุ่นใหญ่สองประตูอลไก่4สี่ประตูก็มีเจ้ามีทั้งมือหนึ่งเลยกับมือสองข้อมเจ้าเดี๋ยวโอกาสหนาพวกน้องจะมาไล่แบบแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นให้อีกให้ลูกค้าแบบโบนาเบื่อเลยตัวนี้ค่ะหรือว่าขอสุด้ายเนาะถาวรลูกค้าบอกเข้าใจในตอนนี้แม่โทรหาเขาน้ำลังหรือว่าบางคนที่ว่าบัวเด็กเขามาเบ่งไล่เขาตอนนี้แม่สามารถเบ่งยอดหลังเขาได้เนาะตัวนี้ให้เนาะเจ้า เ้าก่อนอื่นเด้บันนี้จ๊กเบอร์วยพรวยพรให้ลูกค้าก่อนเนาะเจ้าอ่ะใหญ่เฮาอวพรให้ลูกค้าเลยเจ้าสุดท้ายก็ขอวยพรให้ลูกค่าเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะและก็ปัจจุบันนี่แมนหักษาสุขภาพมาก่อนเจ้าอาหารการกินก็อยาไข้กินเนี่ยมันครบเนาะออกกําลังกาย เทิงว่าสีไปออกกาลังกายอยู่สาธารณะบบได้กะออกกาลังกายตามบ้านตามเพื่อนเนาะแหลวกระเบิงไล่สดขงพมกเฮาไปน้าเนาะจะมีเห็นคนงามๆแบบนี้แหละจิตใจมันก็เบิกบานเนาะใจตรงมาก่อนห่างกกยมันก็มานาเจ้าแล้วก็มันจะสุขภาพหฮอแข็งแห้งแล้วเาก็สามารถต้านได้อ่าต้านโรคโควิดได้อีกระดับหนึ่งแล้วแล้วกะสำคัญถ้าใครยังบ่ชซักวัคซีนกะอยากให้ไปซักซะเจ้า ผู้ที่บ่มีโรคภูมิแพ้ฮะสำหรับข้าพเจ้าซักแล้วสองเข็มเจ้าซักแต่รุ่นทับอิฐที่มาเลยข้าพเจ้าก็ไปซักเลยเจ้าส่วนน้องเนี่ยจะเข็มล่ะห้ากรได้เข็มเดียวเข็มหนึ่งเนาะอันมือได้พิ่นหนัดอีกสั่โมอยากไปแล้วเนาะตอนนี้ต้องได้ไปได้ต้องเลยไปเจ้าต้องเไปเนาะหน่วยอ่าบานี้เนาะสุดท้ายแมนขอไว้พอน่วยซ้ายให้ลูกค้าเนาะต้องมีแต่สุขภาพเข้มแข็งเนาะ อทางทีมงานสองไอ้น้องเฮานี่กะเอออยากให้มาซื้ออีกแลบ่แม่นอยากเห็นผู้สาวบ่โดยเนาะอยากให้ลูกค้าถาว่าลูกค้าว่างเนาะอยากให้ลูกค้าเข้ามาเบิ่งรถอยู่ของขายเฮาหรือว่าเข้ามารอเบิ่งก็ได้แต่ว่าเข้ามารอซื้อๆก็ได้เพราะว่าเจ้าเฮาจะมีของแก่ของแถมให้หน่อยเนาะเจ้าสามารถเข้ามาได้เด้อเพราะว่าห้องการโคราเคเฮานี่อ่ายังเปิดปกติอยู่เจ้าเปิดได้ปกติแต่ว่าเฮาจะสัก หักษาระยะห่างจ้าเวลาที่เขามาเพื่อความปลอดภัยทางของการเฮ่าและกับทางลูกค้าเจ้าเจ้าเนะพอยบจบสำนึเนะอยากจบเลยเนี่หายยังคือพอดูค้าเนาอเจ้าขอบใจหลายๆเจ้าขอบใจนะโดยดย